ได้ทำร่วมบุญร่วมกุศลกันได้เราผ่านไปผ่านมาเราเห็นหลังคาโบสถ์หลังคาวิหาร
สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวงานวัดพุฒิปรางค์ปราโมทย์นะครับ งานจะมีวันที่ยี่สิบห้า ถึงวันที่สี่
หลวงพ่อตรงนี้เราก็จะได้สุขใจชื่นใจว่า
มีนานะครับ เป็นงานประจำปีนะครับผม
ตาเสนาสนะต่างๆของวัดพุทธิปางป่าโมทนั้นเราก็มีส่วนซ่อม
งาน
ส่วนสร้างเอาไว้ที่นี่นะเราจะอันไหนซ่อมไหวท่านก็ซ่อมเอาไว้แต่เพื่อรักษาน้ำใจของผู้สร้างอันไหนซ่อมไม่ไหวท่านก็สร้างขึ้นมาใหม่แต่เราก็จะได้อาศัยใบเบี้ยใบแบงค์ใบบุญที่ท่านได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันเอาไว้คนละเล็กคนละน้อย
วัดนี่อยู่ทาง วัดพุทธนี่คืออยู่ทางฝั่งบางสีเมืองนะครับ เริ่มร้านแรกนะครับ ร้านนนยำปูนะครับ ตัวละยี่สิบบาท อร่อยนะครับเจ้านี้ผมเคยทานหลายครั้งแล้วครับ
คนละร้อยคนละพันคนละยี่สิบบาทนั้นเอาไปซ่อมไปสร้างเสนาสนะต่างๆของทางวัดในระดับราชนันวัดว่าอารามที่สร้างใหญ่สร้างโตมาได้เราไม่ได้เสร็จได้เงินล้านเราเสร็จได้เงินยี่สิบบาทร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะแม้ว่าจะมีคนมาถวายทีเป็นล้านก็จริงจะบางวัด
มาก็แวะทานได้นะครับผม นี่เป็น
ดาบางวัดนะมีคนไปถวายทีเป็นล้านล้าน
ขนมเบื้องโบราณครับ ขอถ่ายหน่อยนะครับ
แต่มันก็ไม่ได้เสร็จเราจ้ะนาวันก็ไม่เสร็จเพราะว่าราคาในการก่อสร้างนั้นก็หลายล้านบาทก็อาศัยคนละร้อยคนละพันคนละยี่สิบบาทของท่านแต่ในการทำบุญทำกุศลเนี่ยเราจะที่มันเสร็จได้เพราะว่าหลายคนก็หลายยี่
ทำร้อนๆเลยครับ มาเที่ยวก็แวะมาทานกันได้นะครับงานวัดพุทธ
แต่หลายคนก็หลายร้อยหลายคนก็หลายล้านเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีโอกาสเราก็มาร่วมบุญเงินร้อยเงินล้าน
มีวันที่ยี่สิบห้าถึงวันที่สี่มีนาครับผม นี่เป็นร้านลูกชิ้นครับ
ในการทำบุญทำกุศลเนี่ยเราจะเราก็อธิษฐาน
เต็มเลยลูกชิ้น
ถ้าทำบุญกันได้ก็อย่าเลิกจงของบุญของกุศลของทางวัดแต่เรามาถึงสถานลานบุญลานวัดถ้าเราไม่ได้บุญบุญทำกุศลเราก็ไม่ได้บุญกลับบ้านแต่เขามาเราก็มาเขากลับเราก็กลับแต่ว่าเขาได้เราไม่ได้เนี่ยเราจะว่าว่าเราไม่ได้ทำบุญทำกุศลเอาไว้แต่อย่างน้อยๆเราได้มาอธิษฐานทำบุญในการปิดทองขอพรหลวงพ่อ
ขนมโตเกียวขนมถังแตก มีขนมเบื้องด้วยครับ นี่เป็นแมลงทอดครับผม
ขาวหรือว่าหลวงพ่อพระนอนองค์ใหญ่แต่หลวงพ่อขาวนั่นก็จะอยู่ด้านในข้างข้างอุโบสถแต่เจ้าเพราะว่าด้านในอุโบสถนั้นจะมีวิหารหลวงพ่อขาวดาบาเดชฐานอยู่ด้านในนะเรายอมแต่หน้าประตูซุ้มประตูตรงนี้เราจะเป็นหลวงพ่อพระพุทธไสยาพระนอนองค์ใหญ่ก็เรียกว่าปางพ้นทุกข์
นี่ก็เป็นลูกชิ้นครับ เดี๋ยวเดินไปเป็นฝั่งๆไปนะครับ อันนี้จะเป็นร้านเกี๊ยวซ่าครับ
แต่เราจะได้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยเราก็อธิษฐานทำบุญกันได้แต่เราอยากว่าอย่าเลิกแบ่งสรรปันส่วนทำบุญเอาไว้ตรงนี้เราอยากไปบุญเราอยากไปวาสนา
ทอดมาใหม่ๆเลยครับ
ไม่บ้านเราไม่แต่เรามาถึงตรงนี้เราไม่สร้างไม่ทำเราก็ไม่ได้เราว่าเราอยากมีบ้านเราอยากมีรถแต่เราไม่สร้างบ้านเราไม่ซื้อรถเราจะมีรถมีบ้านได้อย่างไร
เสียงจะ รบกวนหน่อยนะครับ พอดีมีมาร์คกระทายกเขา
เราบุญกุศลก็เช่นเดียวกันเนี่ยเราเราไม่สร้าง
พากงานไปด้วย นี่เป็นร้านลูกชิ้นครับผม
ไม่ทำเอาไว้เราก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสเราก็มาอธิษฐานมาบุญมากุศลว่าเราเอาไว้ตรงนี้กันก่อนได้ยอดสำหรับท่านคืนนี้ก็จะไม่ลิเก
ร้านผัดหมี่
ตีลิเกดังให้ท่านได้ดูได้ชมสำหรับพ่อยกแม่ยกก็รอดูมาได้นะก่อนจะไปดูมหรสพดนตรีนะเราก็มาที่นี่
เป็นร้านปลาหมึกครับ นี่เป็นโรตีไซใหม่ครับผม
ทำบุญทำกุศลก็เราตรงนี้กันก่อนอย่าจะว่ามาอธิษฐานทำบุญทำกุศลตรงนี้นะเราจะนะว่าจะมีโอกาสที่ดีก็อธิษฐานทำบุญที่นี่
เป็นแมลงทอดครับ
จะทำได้ทุกๆกองบุญนะเราจะเราทำได้ทุกๆกองบุญก็อย่าลืมโรยเทียนหอมดอกบัวสีประจำวันเกิดแต่ก็เรียกว่าเป็นการลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยรับโชคเสริมดวงของท่านได้สำหรับเทียนหอมดอกบัวสีประจำวันเกิดนั้นก็ดอกละยี่สิบบาท
นี่เป็นมันเกลียวครับผม ทอดใหม่ๆเลยนะครับ
อย่าดอก
ขอถ่ายหน่อยนะครับ
ละยี่สิบบาทบางคนบางท่านทำไมถึงยี่สิบบาทเพราะว่ามันมีค่าค่าใช้จ่ายที่เราจะเรียกว่ามันมีค่าใช้จ่ายอย่าจะมันลงทุนที่เราจะต้องลงทุนนะจะบอกว่าวัดไม่สามารถจะทำเทียนหอมดอกบัวเองได้
ทอดใหม่ๆเลยครับผม
ก็ต้องเอามาจากโรงงานที่เราจะโรงงานก็กำหนดเอาไว้ว่า
ร้านยำครับ
ดอกละยี่สิบบาทจะให้ท่านนั้นได้ทำบุญรอยทุกข์รอยโศกรอยโรครอยภัยรับโชคเสริมดวงในเทียนหอมดอกบัวสีประจำวันเกิดของท่านถ้าท่านเกิดวันไหนท่านก็ใช้สีวันนั้นได้เจ้าเกิดวันอาทิตย์ก็สีแดงวันจันทร์ก็สีเหลืองวันอังคารก็สีชมพู
ร้านยำมะม่วงเปรี้ยวปาก เป็น นมสดปั่นวิปครีมครับ
วันพุธก็สีเขียววันพฤหัสสีส้มหรือว่า
เกาลัดก็มีนะครับ นี่คนกันใหม่ๆร้อนๆเลยครับผม
สีแดงวันศุกร์นั้นสีฟ้า ดาววันเสาร์นั้นสีม่วงแต่เราก็ไปอธิษฐานทำบุญกันได้แต่ในการโรยเทียนหอมดอกบัวสีประจำวันเกิดของท่าน
ขอท่านหน่อยนะครับ เกาลัดก็มีครับ มีสองราคาเลย เกรดเอร้อยสี่สิบ แล้วมีตัวร้อยยี่สิบ
แต่ก็อย่าลืมเอาตังค์
มาทานกันได้นะครับ
ใส่ข้องแต่จะได้ไม่ขาดไม่คล่องจะอะไรมันจะได้เจอคล่องว่องไวจะเรามาค้าขายก็ซื้อง่ายขายคล่องก็ต้องออกน้ำไหล เราไม่เคยไม่ไหวหยุดเราไม่หมดทั้งอนาคตและปัจจุบันแต่เวลาที่เราจะเอาตังค์ลงไปใส่ข้องก็ให้ท่านเอาไปกระเป๋าใบใหญ่ๆของท่านลงปากช่องทั้งสามรอบแต่ก็เรียกว่าสุขโตมา
เดี๋ยวเดินเป็นฝั่งๆไปครับผม
โตมา รามาวันในของให้มีโชคมีลาภในวาสนาอย่างยิ่งขึ้นไปก็อธิษฐานเอาก็อย่าเอากระเป๋าใบใหญ่ลงปากช่องนะนะแต่ถ้าความอธิษฐาน
ร้านไข่หมึกครับ
ในการทำบุญทำกุศลตรงนี้ก็ทำบุญกันได้ ก็อย่า
ทอดใหม่ๆกันเลยนะครับ
วาสนาก็อย่าลืมอธิษฐานแทนของท่านก่อนแต่จบแล้วก็ดูเลขท้าย
จะเป็นร้านของเล่นครับ
ว่าสองตัวสามตัวนั้นเป็นเลขอะไร เพื่อต้องลองเขาที่เราจะถูกหวยเราจะ
ร้านข้าวโพด
อะไรก็เราตรงนี้ก็ได้ เราไม่โอกาสเราก็ตั้งไว้ทำไว้แต่วันนั้นก็ขอเชิญเชิญเชิญศรัทธา
ขนมปังก็มีนะครับ
ได้บุญ
ปังหนึ่ง
แต่ที่บ้านมาแล้วก็อย่าลืมทำบุญทำกุศลที่นี่ก็อย่าลืมซื้อที่ดินถวายวัดได้ดอกบางคนบางท่านมีเงินมากมายแต่ว่าไม่มีที่อยู่ที่อาศัยเพราะว่าไม่มีอานิสงส์ในการทำบุญซื้อที่ดินไหว้วัดเนี่ยเรายอมบางคนบาง
ชิ้นละสิบบาท
บาทร่วมสนุกกันนะจ๊ะ
ท่าน ก็มีพิธีมากมายบางคนบางท่านก็ไม่
สิบบาทจะสิบบาท
แม้แต่ตารางวาเดียว
ตักปลาก็มีนะครับ
เนี่ยใครตรงเออแม่ได้หยิบมา แม่อย่าเตะนะแม่นะ
อันนี้รับห้าสิบพอดีนะจ๊ะลูกค้า
ป้าว่าเข้าข้างในหนูคนหยิบนี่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 ป้าไว้ตรงกลางเลยเออ นี่นี่ข้างโต๊ะพ่อ
เป็นเรื่องของคนแก่แต่จะเป็นเรื่องของทุกคนที่เราจะเราอยากมีคน
สิบบาทจะสิบบาทแล้วสิบบาท
ไม่แก่ยังไม่ต้องรีบ
มีมีลิเกด้วยนะครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า
มาแล้วจ้าสิบบาทแล้วสิบบาทแล้ว
จะเริ่มเล่นกี่โมง มีมีลิเกด้วย ข้างในนี่ก็จะเป็นพวก ของเด็กเล่นครับ บ้านลม ขายของเล่น เป็นระบายสีครับ นี่เราเดินอีกฝั่งนะครับ
ของเล่นมีแล้วนะคะมีนะ ของเล่นของเราเยอะๆนะเดินไม่ได้ นะของเล่นของเราก็จะอยู่ด้านนู้นนะ อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าของเราไปด้วยนะ เรามีสิทธิ์คืนให้นะ
ก็จะเลิกจะด้านในจะไม่ได้เข้าไปในวิหาร
อ่าใบละสิบบาทสิบบาทพี่
จะยกเข้าไปในอุโบสถของยกไปถวาย ก็ไปยังไม่ได้เข้าไปในอุโบสถที่เราจะเข้าไปกราบไปไหว้ ไปขอพรหลวงพ่อขาว
เกี๊ยวต้มครับก็เป็นพวกร้านขายของเล่น
สร้างอุโบสถแล้วเราก็เข้าไปกันได้
เดี๋ยวเดินอีกฝั่งนะครับ
ถ้าจะเข้าไปในโบสถ์ถ้าเราจะเข้าไปด้านในประตูซุ้มประตูโบสถ์แต่ก็จะมีเจ้าหน้าที่คณะกรรมการอยู่ด้านในนั้นที่เราจะได้เข้าไปกราบไปไหว้
เป็นร้านข้าวโพดอีกร้าน
กราบไปขอพรหลวงพ่อขาวกันได้ แล้วก็อย่าลืมไถ่ชีวิตโคกระบือด้วยครับแต่ว่าแล้วว่าท่านได้มีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยอยากจะไถ่ชีวิตโคกระบือเอาไว้แต่เป็นการสะเดาะเคราะห์ต่ออายุของท่านแต่ว่าถ้าหากว่าเราไปที่ลงค่าสัตว์ตัวหนึ่งก็ได้จอกหลายพันบาทแต่ว่าตรงนี้ขอคนละแบงค์คนละใบแบงค์ไหนก็ได้
นี่เป็นผัดไทยครับ
อธิษฐานเอาไว้นะจะเป็นการให้ชีวิตเราชีวิตเราจะได้ ได้อยู่รอดปลอดภัยชีวิตเราก็จะได้ความทุกข์ความปลอดภัยเรื่องปลอดภัย
ฝั่งนี้ก็เป็นไก่ย่างครับผม
ก็บอกว่าท่านที่ดวงตกจะตามมาได้จากนาตามผืนผ้ามันแก้ไขไม่ได้
ย่างใหม่ๆเลยครับ
ได้จากว่าจะดวงตก
ไก่ย่างจีรพันธ์
อาจจะตามผืนผ้าแล้วมันไม่มีทางแก้ไขเพราะฉะนั้นวันนี้เรา ก็มาป้องกันเอาไว้อย่าให้ชีวิตมันตกมันต่ำแต่ย่อมจะให้ดวงว่าเรามันถึงว่าชะตาเรามันมาแต่เราก็มาอธิษฐานต่อชะตาของเราได้ที่นี่แต่ย่อมในการให้
ย่างร้อนๆเลยครับ นี่เป็นหอยทอดครับผมยี่สิบห้าบาท ทอดร้อนๆใหม่ๆเลยครับผม
ก็เราจะได้อยู่สุขสบายแต่เราก็ให้เขารอดพ้นจากการถูกเชือดถูกฆ่าให้เขารอดพ้นจากพญามัจจุราชแต่ให้เขารอดพ้นจากความตายก็อธิษฐานเอาไว้นะย่อมในการไถ่ชีวิตของกระบือที่นี่ถ้ามันพูดได้มันก็จะบอกว่าพ่อจ๋าแม่จ๋า
นี่เป็นร้านปลาหมึกครับ
แต่หนูหิวแล้วขออย่าพักกันขอน้ำสักแก้วบอกว่าหนูหิวแล้วหนูหิวแล้วนะเราย่อมนะเราก็ไปให้ชีวิตเขาชีวิตเพราะเราจะได้อยู่สุขสบาย
ก็งานจะมีวันที่ยี่สิบห้า
แต่เราก็ไปอธิษฐานมาผลกันได้อธิษฐานก่อนจ้ะ
เมษายนนะครับ ถึงวันที่สี่
ก่อนจะเอาจัดตกปัจจัยใส่โซ่อย่าลืมอธิษฐาน
พฤษภา ก็ใครอยู่ละแวก
นะบอกว่าข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานขอเถิดเทพเทวาดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาเป็นสักขีพยานเอาหญ้าไปให้ด้วยจ้ะเอาหยิบหญ้าไปให้เขาสักกำหนึ่งอย่างดาบอกว่าขอให้เถิดเทพเทวาจงมาเป็นสักขีพยานในการไถ่ชีวิตของกระบือถ้าให้เขารอดพ้นจากการถูกเชือดถูกฆ่าให้เขารอดพ้นจากพญามัจจุราชนะให้เขารอดพ้นจากความตายขอให้ชีวิตของข้าพเจ้านับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
แถวบางสีเมืองก็มาเที่ยวได้นะครับ นี่ติมผัดครับ นี่เป็นนกกระทาหมุนครับ ร้อนๆใหม่ๆเลยครับ
ก็ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะดวงชะตาถึงพระดวงชะตามันขาดนะก็ขอให้มันมีดวงชะตาที่ดีดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะเราก็ไปอธิษฐานไถ่ชีวิตโคก็เบิกกันได้ก็อย่าลืมเข้าไปในโบสถ์ก็เถอะในโบสถ์นะพระโบสถ์นั้นก็จะเป็นวิหารหลวงพ่อขาว
เป็นร้านยำแหนมสดครับ ไส้กรอกทอด
ดาเจ้าหลวงพ่อขาวก็คือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ดาของวัดเนี่ยเราจะอธิษฐานด้วยจ้ะ
ร้านขนมเบื้องครับผม
จะเอาวันใส่ใจใส่คล่องดาทำอะไรมันจะได้แคล้วคล่องว่องไวอธิษฐานดูเลขท้ายแบงค์ด้วยจ้ะน่าเลขสองตัวสามตัวนั่นเลขอะไรดูเลขท้ายแบงค์ของท่านเอาไว้
นี่เป็นร้านหอยทอดเหมือนกันนะครับ
น่าเผื่อโชคของก็ดีแต่มาเรียกว่าโชคลาภโชคเลขวันพระเสกให้น่าเราก็ดูไว้ใส่ไว้ทั้งแบงค์ทั้งใบสองตัวสามตัวนั้นเป็นเลขอะไรน่าจะเบื่อพวกบอกก็ดีเราจะถูกหวยเราลอตเตอรี่ด้วยเลขท้ายแบงค์ก็เราตรงนี้ก็ได้ใครจะไปรอน่าจะไม่ได้สนับสนุนให้ท่านเล่นเลขเล่นหวยน่าไม่ได้ให้ท่านเล่นเลขหวยเนี่ยเราอย่างแต่ว่าน่าญาติโยมเวลาเจอพระวันหวยใกล้หวยออกจะถามทันทีว่าหลวงพี่งวดนี้เลขอะไรดีพระท่านก็ไม่รู้หรอกจ้ะนะถ้าพระรู้พระรวยแล้วนี่พระก็ไม่รู้หรอกจ้ะอยู่ที่บุญวาสนาของท่านแต่ว่าท่านจะทำบุญทำกุศลก็อย่าลืมดูเลขท้ายแบงค์ของท่านแต่ตรงนี้ไถ่ชีวิตโคกระบืออธิษฐานได้ดีได้จบจบหัวจบข้าวกันแล้วเองก่อนเร็วว่าถ้าท่านจะทำบุญตรงไหนก็อธิษฐานใบเบี้ยใบแบงค์ใบบุญของท่านเวลาทำบุญทำกุศลเอาไว้
ยี่สิบห้าบาท ทอดใหม่ๆ ร้านขนมเบื้องครับ ก็จะเหลืออีกแถบหนึ่งทางนี้จะเป็นทางที่จะไปเดินไปทำบุญครับ เสียงจะดังมากเลย ครับขอท่ายหน่อยนะครับ นี่ปลาหวานครับ ถ้าเข้ามาจากทางวัดก็จะอยู่ซ้ายมือเลย ไข่หมึกด้วย ครับ
ก็ เราสวัสดีท่านสาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะครับ
มาดามฟองดูช็อกโกแลตครับฟองดู
ที่ได้เดินเดินเดินทางมายังประตูบุญประตูสวรรค์ของวัดพุทธิปรางปราโมท ยังวันปฐมฤกษ์เปิดงาน หรือวันแรกของงานพิธีดำเนินเดินทางมาถึงแล้ว ก็ขอเชิญเชิญเจริญศรัทธาได้มาเปิดประตูบุญประตูสวรรค์ของท่านเกิดได้ก่อนการสุริยาดอกไม้ธูปเทียนทองมะลิบาราบุภามาลัยที่เป็นกรองโดยการหน้า มณฑปหลวงพ่อพระศรีอริยเมตไตรเกิดได้ก่อน
ไข่ ส้มตำครับ
เสร็จแล้วท่านอยากจะถวายสังฆทานบุญนะก็ทำได้ตามกำลังศรัทธาหรือจะเป็นเจ้าภาพร่วมทำบุญซื้อเครื่องบุญเครื่องบังทำบุญกระเบื้องมุงหลังคาประกาศพระพุทธิปรางปราโมทหรือท่านจะเป็นเจ้าภาพซื้อที่
ไข่นกกระทา
เออเป็นที่ธรณีสงฆ์ก็ตารางวาระหนึ่งบาทไร่ละสี่ร้อยบาทนะครับทางวัดก็ได้รับเนื้อที่กรมที่ดิน มามอบโฉนดเกียรติคุณให้กับท่านถึงวัดทีเดียว
นี่เป็น นี่นะ
หรือท่านใดอยากจะจับใจพระโชคการกุศล ก็ขอเชิญเจริญศรัทธาท่านใดอยากจะถวายพระพร
เรามาติดแบงค์แต่งบุญติดพระป่าให้สักแบงค์สักใบ
จุดเทียนไขถวายงานหลวงพ่อหลวงพ่อบ้างก็ทำได้
นี่จะเป็นโซนทำบุญแล้วนะครับ
ขอสะพนน้ำพระพุทธมนต์ทำบุญเก้าอี้
ขอ เชิญทำบุญถวาย แต่ศรัทธา
ให้ตัวเราขาแข้งเราจะได้แข็งแรงหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
ผู้ยากไร้เจ้าค่ะ
เอาเชิญดูนะจ๊ะ
ก็
ครับหน้าที่ที่เรามีเราก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตักไปนะมาจักรยานไป
ถ้าว่างก็มาเที่ยวกันได้นะครับผม
บอกบุญกับท่านสาธุชนคนใจบุญนะสักวันหนึ่งเราก็ต้องลงไปนอนอย่างปู่ผีไม่มีใครรอดพ้นจากความตายดังนั้นแล้ววันนี้เราไม่ประมาทซึ่งความตายการทำบุญเป็นเจ้าภาพโลงศพให้กับผู้ยากไร้และทำบุญอย่างไรครับทำบุญได้ตามศรัทธาท่านก็ไปเขียนชื่อตามสกุลนาย ปอ เด็กวัวแก่แล้วเปล่าวะเนี่ย อ่าท่านใดที่อยากจะให้น้ำให้หญ้ากับวัวที่ มีเจ้าภาพไถ่มาจากโรงฆ่าสัตว์นะครับ
นี่มีปลาหมึก
คุณแม่บุญรอดแม่บุญทิ้งแม่บุญช่วยสามตัวก็รอดมาจากการถูกฆ่าจากโรงฆ่าสัตว์ด้วยน้ำจิตและน้ำใจของพวกท่านสาธุชนคนใจบุญทุกท่าน
โอเคครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ งานจะมีวันที่สิบห้านะครับเมษาถึงวันที่
เสร็จแล้วก็เดินตรงเข้าสู่ยังประตูหัวใจของงานพิธีครับ
ห้าพฤษภานะครับ ใครว่างก็มาเที่ยวได้นะครับ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเพื่อเป็นการสักการะองค์พระปฏิมากรศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับพระพุทธปรางปราโมทของเรา
วัดพุทธิปางปราโมทย์ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม
ก็คือ